สวัสดีครับทุกคน วันนี้ หนึ่งวันกับบูม อี พี ที่สองนะครับ เป็นการที่เรามาว่ายน้ำครับกับสระว่ายน้ำของมอเกษตรศรีราชานะครับ เห็นตัวผมเปียกอย่างนี้ผมยังไม่ว่ายนะ ผมเพิ่งมาผมเพิ่ง เราน่าจะถ่ายคลิปเกี่ยวกับการว่ายน้ำหน่อย ผมเพิ่งล้างตัวตรงนี้เองเนี่ยตรงนี้ตรงนี้เออ มาแหละ เราน่าจะถ่ายคลิปเกี่ยวกับการว่ายน้ำหน่อยของมอเกษตรศรีราชา เรามีแบบสระว่ายน้ำนะ ของนิสิตมันก็ถูกหน่อยอะไรเงี้ย สมัครร้อยนึงก็ เข้าครั้งละสิบบาท ถูกดูบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศแบบ เรื่อยๆให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมขอไปว่ายน้ำก่อนนะครับ ไปเลยครับ มาดูกันนะครับ ว่ากี่นาทีผมจะว่ายไปกลับได้กี่นาที ไม่ใช่ดิ ว่ายไปกลับได้กี่นาที มาดูกันนะครับ ใส่แว่นตาก่อน <laughs> อย่างหล่อ <laughs> หยอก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 เอาละครับ จะเริ่มแล้วนะครับ ประมาณ สาม สี่สิบวิกว่าๆพามาดูกันเยอะไหมกัน เฮ้ย อันนี้ไม่ใช่สปอนเซอร์ผมนะ <laughs> หยอกหยอกหยอก นี่นะครับ หนึ่งวันของบูมวันนี้ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และมาติดต่อหนึ่ง <laughs> ติดตามตอนต่อไปของหนึ่งวันของบูมใหม่กันได้ที่ช่อง Zilly Boombup นะครับ อย่าลืมไปกดติดตามนะครับ ถ้าอยากดู เอ่อ อี พี ต่อไปเรื่อยๆ ไปแล้วครับ บาย